หอยนางรมตัวใหญ่ๆมาแล้วจ้า ใหญ่มาก ใหญ่จริงๆ สดๆเลยนะคะ ไปเล่นน้ำทะเลมาแล้วก็มันเยอะอะเนาะ ก็จับมาด้วย นี้เวอร์ชั่นแบบสุกค่ะ กินกับพริกเผาน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ถ้าอยู่ที่ไทยเครื่องเคียงจะครบมาก แต่ที่นี่ไม่ได้ไปตลาดนะคะ กินเท่านี้แหละค่ะ สวัสดีค่ะ Nitsayas Kanal ค่ะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆมาทานหอยนางรมกันนะคะ หอยนางรมตัวใหญ่มาก นิด ไปเล่นน้ำมาค่ะวันนี้ วันอาทิตย์เนาะหยุด นิดก็เลยไปงมหอยมาค่ะ ได้หอยมาด้วย ดูสิคะ ตัวใหญ่จริงๆ แกะยากมากเลยเพื่อนๆ แกะไม่ค่อยเป็น นี่นะคะ สดๆเลยเพิ่งแกะสามีแกะให้ ตัวใหญ่มาก ดูสิ เท่ากับเกือบเท่าฝ่ามือนะคะ บางตัวนี่ น้ำเขาพัดเข้ามาเนาะ มาชายฝั่งเสร็จแล้วทีนี้เราก็อยากกินเราก็เลยเก็บมา กินยากลำบากมาก มาทานกันเลยจ้า เคยทำคลิปกินไปตั้งแต่ จำไม่ได้เดือนมีนาหรือเปล่านะ แต่เครื่องมันจะไม่เยอะเท่านี้ กระถินเนาะ มีกระถินใส่กระถิน โอ้แซ่บ ที่ไทยก็เคยซื้อกินแบบเขาจะขายเป็นชุดนะคะ นี่เราก็มาทำ น้ำจิ้มซีฟู้ดตำเอง ก็ออกจะเปรี้ยวๆ ใส่หอมเจียวค่ะ น้ำลายไหลและยังไม่ทันได้กินเลย จะได้มีเสียงรบกวนนิดนึงนะคะ สามีดูอะไรก็ไม่รู้ ไม่ได้ช้อนมา โอ้ ลืมตัด อยู่ที่ร้านเห็น ร้านบูติกเขาขายตัวละ20 โครนนู่น โอ้ย อร่อยน้ำจิ้มซีฟู้ดมากค่ะ นี่ใส่วาซาบิด้วยนะ น้ำจิ้มซีฟู้ดอะ กินอะไรที่แบบว่าดิบๆก็ใช้วาซาบิตัดหน่อย เพื่อความสบายใจ ต้องขออภัยคนที่ไม่กินดิบนะคะ ก็จะมีบางคนไม่กินดิบ ไม่กินดิบก็มีนะคะ นี่ก็ต้มมาแล้วเนี่ย มันแกะยากนี่ก็เลยต้มเลย มาด้วยจ้า แซ่บแซ่บแซ่บคัก หวานมาก อร่อยค่ะ อร่อยมาก กินคู่กับมัคคอรี่นะคะ ไม่มีกระถินเนาะ มัคคอรี่ มันก็จะคล้ายๆกระถินแหละค่ะ มันๆ เดี๋ยวกินตัวที่สุกดีกว่า แกะง่ายนะคะ อันนี้ต้มมาแล้ว ลืมตัด สมาธิกับการกิน โอ้ย อร่อยมากค่ะ จิ้มเลยแล้วกัน ผักชีล้อมนะคะ ใช้แทนต้นหอม มันก็จะมีกลิ่นหอมๆอ่ะ อุ้ยตัวนี้ตัวใหญ่มาก ข้างหลังเขาก็จะไม่สวยนะ มีตะไคร่น้ำอะไรเต็มหมดเลยค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าต้มออกมาแล้วโอเค ใส่ผักชีล้อมหรือต้นหอมลงไปนิดนึงนะคะ จิ้มซีฟู้ดโอ้ย เน้นๆเลยค่ะ กระเทียมเยอะๆ หอมทอดนะคะ หอมทอด หอมทอดซื้อแบบสำเร็จถูกดีค่ะ ถุงละ8 โครนเอง เปลือกมัน แบบต้มอร่อยกว่านิดว่า โอ้ย น้ำมันเยอะเลยเนี่ย น้ำย่อยแหมโอ้ยเนาะ ใครอยากกินหอยมาได้จ้าจะพาไปเก็บ นานๆกินทีก็โอเคนะจ๊ะ ไอ้นี่ต้มมาแล้วมันยังแกะยากเลยค่ะ มันน่าจะกึ่งสุกกึ่งดิบไหม คือแกะยากแท้วะสิได้กินบ่เนี่ยห่วย เริ่มโมโหแล้วเด็ โมโหหิวนะคะ <laughs> โมโหหิว แกะบ่ได้เป็นแบบกินแหละ อุ๊บ อันนี้นี่เหรอต้มแล้ว ดูสิน้ำมันอะ ขนาดต้มแล้วเนี่ยมันแกะยาก คนที่แกะได้นี่เซียนมากเลยค่ะ โอ้ย เปียก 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 จับกินงี้เลย ง่ายดิ <laughs> ต้มแล้วมันก็อีกรสชาตินึงมันจะไม่หวานนะคะ กล้องนี่หมุนตามนี่ตลอดเลย กินตัวนี้ค่ะ ตัวใหญ่ น้ำเขา ใหญ่มาก เป็นแต่แซ่บอยู่เลย เอาผักชีล้อมลงไป จึ๊ก พริกเผาลงนะคะ พริกเผาลง ตามด้วยหอมเจียวค่ะ เต็มเลยค่ะ คิดซะว่าเป็นผักกระถินนะคะ บรอกโคลี่ค่ะ แซ่บมาก มาเด้อผู้ใหญ่อยากกินหอยอ่ะ มีทั้งหอยเล็กหอยใหญ่ หอยกลางหอยโตเลือกได้ตามใจชอบค่ะ มันไม่ได้ ตัดก่อน มันติดกับตัวน่ะ เหนียวติดตึ๊บเลย ได้แผลด้วยนะคะเนี่ย พอไปจับหอยนี่แหละเล่นเล่นน้ำอยู่ อุ้ยตัวใหญ่มาก
Hello guys, good morning again. Beautiful day in Leyte. And today is Saturday. I told you right that the market place, I mean
แค่น้ำจิ้มกับหอมเจียวก็อร่อยแล้วค่ะเพื่อนๆ
Wednesday and Saturday. So today is Saturday, so me and Romel
อร่อยมาก
together to buy all this and we're out in the
มีโหระพาด้วย <laughs> โหระพาเขากินกับลาบอันนี้กินกับหอยไหม ต้องใส่ เยอะๆ มันถึงจะอร่อย ผักชีล้อมเข้าไปนิดนึง หอมๆ ตามด้วยหอมเจียวนะคะ แล้วเราก็ ชิมเลยค่ะ ใหญ่มาก ข้างล่างเห็นไหมจะเปลือกมันอะมีหินติดด้วยแหละ <laughs> สีไม่สวย แต่ไม่เป็นไรค่ะ ข้างในโอเค ถ้าอยู่ในร้านอาหารเขาจะเลือกตัวสวยๆเนาะ อันนี้ตัวไหนใหญ่เราก็เอาก่อนเลยค่ะ วินดูสมัครแก นายตักวะ ถามสามีว่าชิมไหม ไม่ขอบคุณว่างั้น <laughs> มันสุกแล้วเด้ ที่ไทยเนาะแบบว่า เวลาเราไปเที่ยวอ่ะเขาก็จะเอามาใส่ไอ้ ไข่เจียว เมนูหอยนางรมแบบเยอะแยะมากมายเลยผัดฉ่าหอยนางรมอย่างเงี้ยอยู่นี่แหละคนไม่ค่อยกินกัน ตัวมันใหญ่ค่ะเพื่อนๆเริ่มจะอิ่มแล้วเนี่ย โอ๊ยกินไม่หมดละ ขออีกตัวหนึ่งพอละ เอาตัวใหญ่ๆนี่เลย อุ้ยอันนี้ใหญ่มากดูสิคะ อันนี้น่าจะเป็นหอยพ่อหอยแม่มันอะใหญ่ขนาดเนี้ยลูกมันเนี่ยเล็กๆ ซดน้ำจิ้มก่อน มอคคาเล่นะคะกินดิบอร่อย รสชาติมันจะเป็นมันๆ มีเพื่อนน่าจะ กินได้เยอะกว่านี้ค่ะ นี่กินคนเดียวกินไม่ได้เยอะ นี่จะขอจบคลิปไว้เท่านี้นะคะ ยังไงฝากด้วยนะคะ ฝากช่อง Nitsayas Kanal ด้วย ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปใหม่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ